เขาคุยกับคนอื่นด้วยนะครับแต่บอกว่าแค่คนรู้จัก แต่เราคือคนคุยเราควรถอยออกไหมคะเดี๋ยวนะเขาคุยกับอีกคนแล้วเราก็คือคนคุยกับเขาแต่เขาก็มาโกหกเราว่าคนโน้นคือคนรู้จักต่างๆพวกนี้ความสัมพันธ์แบบนี้คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไม่ชัดเจนเท่ากับไม่เลือก จบไหม คุณต้องแม่นเรื่องนี้นะครับนะ เขาคุยกับหนูเขาบอกรักหนูอยู่เลยนะวันนั้นเขายังมานอนกับหนูอยู่เลยนะแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าวันนี้มานอนกับเราแต่เมื่อวานนอนกับใครหรือเปล่าหรือวันพรุ่งนี้มีนัดกับใครอยู่หรือเปล่า คลุมเครือ ไม่ชัดเจนคนคุยต่างๆเท่ากับไม่เลือก จบ คราวนี้เนี่ยชีวิตเราก็เลือกได้เช่นเดียวกันเอ้ยเขาไม่เลือกเราเนี่ยมันเรื่องของเขาแต่คุณก็สามารถเลือกชีวิตได้เหมือนกันว่าโอเค หลังจากนี้เดินเกมกันยังไงเดีย ทำให้เขารักเราเลย 100% ตัดคนอื่นออกไปตัดมือที่3ออกไปตัดชู้ออกไปตัดอีกคนหนึ่งออกไปหรือทำให้เขาโฟกัสแต่เราคนเดียว คุณก็เลือกได้เช่นเดียวกัน หลายคนอาจจะไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทุกคนเนี่ยมีอิทธิพล ในการโน้มน้าวใจผู้อื่นได้หมดเลย ไม่เว้นแม้กระทั่งลูกพ่อแม่แฟนหรือใครก็ตามแต่ที่อยู่ใกล้คุณเนี่ย คุณมีอิทธิพล 100% ที่จะโน้มน้าวให้เขาเชื่อในสิ่งที่คุณพูดได้ เพียงแต่วันนี้ เราแค่ไม่เข้าใจว่าจะต้องพูดยังไงต้องคุยยังไงโน้มน้าวยังไงทำให้เขาง้อยังไงทำให้เขาหึงยังไง ทำยังไงให้เขาเสพติดเราต่างๆเราแค่ไม่เข้าใจไอ้นี่ไอ้ process ยิบยิบย่อยๆตรงนี้ครับ เพราะงั้นเนี่ยหลายคนบอกหมดหวังเสียดายอาจารย์เขากำลังจะขอหนูหย่าแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วขีดเส้นตายแล้วอาจารย์หนูไม่รู้จะทำยังไงผูกคอตายดีกว่าไหมอ้าว แต่ถ้าคุณเลือกผูกคอตายคุณก็เลือกเหมือนกันไงแต่ถ้าคุณเลือกบอกว่า ฉันต้องโน้มน้าวใจ ให้มันสยบ แทบเท้าฉัน คุณก็เลือกได้เช่นเดียวกัน คือเรามี power ตรงนี้ครับในการที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยโน้มน้าวใจเราได้ นี่โอ้ครูศึกษามันเยอะมากเลยนะครับแล้วก็นักเขียนคนหนึ่งนะเดลคาร์เนกี้พวกเราไปตามประวัติเขาดี เขาเขียนหนังสือเรื่องนี้ศาสตร์ของการจูงใจคน ตีพิมพ์ไปทั่วโลกเลย คนเราทุกคนเนี่ย มีอิทธิพลต่อคนอื่น คุณสามารถโน้มน้าวใจคนอื่นได้หมดเลย ตามที่คุณสั่งด้วยซ้ำไป แค่คุณต้องเข้าใจหลักการแค่นี้ครับ นะครับโอเคไหมครับนะ